ลูกสมาธิสั้นแก้ปัญหายังไงดี อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่หลาย ๆ คนค่อนข้างติดใจมาก ๆ เวลาที่ลูกดูจดจ่อกับอะไรไม่ได้นะคะ เราก็เจอเรื่องคล้าย ๆ กันในกิจกรรมศิลปะและผจญภัยเวลาที่เด็กเบื่อง่าย แต่เราพบว่าตอนแรก ๆ สมมติเด็ก ๆ จะไม่ชอบกิจกรรมตอนเริ่ม แต่ถ้าเราหาอะไรที่เขาชอบ เช่น เฮ้ย เรื่องนี้น่าสนใจ โห พี่ให้ไปตามหาเบาะแสว่ามันอยู่ตรงไหนหรอ มันเริ่มท้าทายแล้ว เฮ้ย พอถึงจุดที่จะทำยังไงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมดีอะเราจะสร้างเรือดีไหม หรือสร้างแพยังไงให้อยู่ได้ให้มันลอยน้ำ พอมันท้าทายปั๊บนะคะ เด็กๆจะลืมไปเลยว่าเขากำลังติดปัญหาอะไรอยู่ และเขาจะอยากทำเป้าหมายแบบที่เขาชอบเนี่ยให้สำเร็จค่ะ และแบบนั้นถ้าเราเจอสิ่งที่เขาชอบนะ เขาอ่ะจะจดจ่อเองโดยที่เราแทบไม่ต้องพยายามอะไร แต่ความชอบของเด็กๆ และจุดท้าทายไม่เหมือนกัน ดังนั้น keyword ก็คือ หนึ่ง หาสิ่งที่เขาชอบ สอง ทำให้มันท้าทายสำหรับเขา และคำว่าจดจ่อในข้อ สาม ก็จะมาเองค่ะ
จากนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากให้ลูกๆของท่านนะครับมีประสบการณ์และทักษะแห่งชีวิต ก็มาเข้าร่วมกับพวกเราศิลปะและผจญภัยได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รอบหน้าจะได้ไม่พลาดยังไงล่ะ